สวัสดีครับสวัสดีพี่ทนาย FC ทุกท่านครับผม วันนี้เอเชียอีสานพามาหาเรายิงปลาอยู่แถวเขื่อนเหมือนน้องพอกครับ ไม้นี่งามอยู่ครับมันเป็นคลองหางเขื่อนขึ้นไปบน ขึ้นไปข้างบนครับคลองยาวๆขึ้นไป มาพอดิต้นไม้นี่ครับสองต้นนี่ มันเป็นเกาะอยู่กลางน้ำจักหน่อย ตรงย่างลุยน้ำขึ้นไปครับ น้ำก็น่าจะประมาณหัวเข่านี่นะครับ ผมว่าสิย่างไปขึ้นนี่ลองมึงหาหมองขึ้นนี่ต้นไม้แถวนี้ ยิ่งแถวคลองแถวนี้แถวใต้ห่มไม้ประทาประคอไปอย่างมันเข้ามานะครับเนาะ ไปเดี๋ยวขึ้นไม้กันเลยครับผม เข้าไม้กันเลยครับ น้ำก็น่าจะประมาณหัวเข่าครับ บ่ลึก เป็นตะมีปลาเขามาลอยเหลืองอยู่แถวนี้ผมว่า นี่สภาพไม้ โอ้ไต่ห่มไม้นี่เป็นตะมีปลาคอปลา ชะโดเขามาเล่นอยู่ด้วยครับนี่ไต่ห่มไม้ข้างล่างนี่ ไม้งาม เปิดไม้ใหม่เลยครับนี่บ่มีคนมาขึ้นพร้อม นะ นี่เป็นคลองขึ้นไปครับคลองขึ้นไปหางแถวหางเขื่อนขึ้นไปพูหาผู้นะ มาลุ้นกันเบิ่งครับผม จะมีปลาโดปลายังล่องเข้ามาแถวนี้ครับ นี่ ระยะยิ่งไกลเติบอยู่ครับประมาณ10 กว่าเมตร ผมกับแม่ครับนี่ครับปืนผา ยาง14ยาง14มิล14พินหู3ครับ14รู3มาลุ้นกับเบิ่งครับผมมีผลงานบ่ครับนี่ ไม้งามๆหางเขื่อนมาน้ำขอกครับ กระสุกมากแล้วครับ เห็นกระสุกมากครับผม นี่จะมีใหญ่ตัว ฟังผม เป็นฝูงเลยครับ รอดครับอยู่ อู้ ฟัง กำลังมา มีจะมีใหญ่ครับผมกระสุก เดี๋ยว เอาจังหวะดีๆกันครับมันน่าจะเข้ามาตื้นๆอยู่ดอก กระสูบใส่งามอยู่ครับ โดนบ่ โอ้ยเดี๋ยวมันงามบ่โดนบ่โดน เข้าพี่ครับ โอ้บ่โดนบ่โดน เขาไม่เงาไม้เนี่ยครับอยู่ในเงาไม้เลย ไกลเลยเงาไม้ครับ ฝูงหนึ่ง จะแมวงาม เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป ก็เอาไปยังอยู่อยู่ ตัวงาม ขอบคุณมาก เขาป่าจ้อย มันมีบ้านอู้หลายตัว เดี๋ยวตัวเดียวยังไง ตัวนี้ครับ ว่ามันโดนอยู่เด้อ บ่โดนอีกบ่นะ <laughs> เก็ดแตกอยู่เด้อว่ามันเห็นเก็ดแตกอยู่ โอ้ยว่าบ่โดนอีกเด้อเว้ย <laughs> โอ้บ่โดนอีกแล้ว เป็นยังไงวะ เฮ้ยเสียดายบ่ถือครับ อยู่อีกตัวหนึ่งอยู่ด้วยครับวนไป อยู่ลึก โดนบ่มา นี่ บ่ถือบ่ โอ้ ยิ่งยากครับขาบ่ถือ แม้ว่ามันถือคักยังบ่ถืออยู่ <laughs> ได้เลยวะ บ่ถือเด้อ มาดูมาดู วนเข้ามาอีกเด้อ ว่ามันสิออกไปเลยมัน ไกลนิดจังหน่อยครับยันลูกบ่หอด อยู่ประมาณ10 กว่าเมตรได้อยู่ ใส่งามอยู่นะ หันหน้าให้วะ สดเด้อ ไปกินเนาะ ถือว่า ตัวใหญ่ครับตัวนี้ หันหน้าให้ บ่ถืออีกเด้อ โอ้ย เป็นยังไง ได้กินปลาบ่เนี่ย <laughs> ยิงได้ก็บ่ถือ ปลา มีปลาครับ มีไต่งาไม้ สวยงามเลยครับ ไต่งาไม้ตัวหันหน้าให้เด้อ โดนบ่ อีว่าบ่โดนอีกเลยเว้ย โดนบ่ โอ้ บ่โดนอีก บ่โดน โอ้ เป็นจังได๋ ปลาค่อครับตัวใหญ่เลย โอ้ ยิงจั่งใดก็บ่ถืก งึดหลาย โอ้ย สัตว์จนปวดแขนเลยเนาะ <laughs> ขึ้นยางจนปวดแขนครับ ยิงบ่ถืกจักเทื่อ โอ้ ได้โตบ่น้อมื้อนี้ ตัวใหญ่ๆ หันยิงบ่ถืกแม่พี่ ซื้อพุ่นแม่ ขามหัวเสยวะ โอ้ย โลกว่าอยู่ดอก ให้มันปลาค่อก็ได้ หัวบักใหญ่อยู่เนาะ ปลาโดก็บ่ถืก ยิงปลาสูดก็บ่ถืก โอ้ย ตายแต่ มา ลุ้นกันต่อครับผม ค่ำๆ เนี่ยล่ะ <laughs> ได้จักโตบุมื้อนี้ ไม้ก็เด็ดครับผม เดี๋ยวสิมาแก้มือใหม่แต่เช้าอยู่ดอก ถ้าบ่ได้โตมื้อนี้ ไม้นี่ ไม้งามขนาดเลยครับ เดี๋ยวเป๋มาแขวนนี่ เป๋มามัดนี่ ใส่นี่ นั่งสบายครับ มาแต่เช้ามื้ออื่น แดดก็เริ่มส่องแล้วครับผม เริ่มเหลียวบ่เห็นโตปลาแล้ว ถ้าบ่ใส่แว่นตานี่เหลียวบ่เห็นครับ นี่แถวๆ นี้ แสงสะท้อนเริ่มหลายครับ นี่แว่นตาที่ผมใส่ครับผม PSY ครับผม แว่นตัวนี้ใส่ดีครับ ผมใส่เองครับ ใส่ตลอด เดี๋ยวเซลใส่เบิ่งนะครับ นี่ ตัดแสงดีบ่ นี่ครับ เห็นนะครับ เดี๋ยวเห็นเบิดครับผม ชัดแจ๋วครับผม เลนส์ออโต้ครับ PSY เลนส์ออโต้ครับผม ตัดแสงออโต้ครับ ถ้าน้าท่านใดสนใจก็ลิงก์ก็อยู่ข้างล่างคลิปนี้ครับ ใต้คลิปนี้ครับผม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ครับ ผมเอาลงขายเองครับผมตัวนี้ ใช้งานได้ดีครับ นี่เนาะ โอเคครับผม PSY ฝากด้วยนะครับผม คอครับเห็นตัวแล้ว ตัวแล้วตัวแล้ว เรียนวะ อู้ยบังทำไม ตรงงามเลยครับปลาตัวนี้ จิบน้ำเลยไหมจิบน้ำ จิบน้ำเลยไหมตรงงามเลยครับ มันที่ไปแล้วครับผมยิงอะเด้อ โดนบ่ เห็นบ่เรียนอีกแล้ว ไม่อยู่ว่าบ่โดนเลย ใส่ก็บ่เรียน โอ้โดนอยู่โดนอยู่ โอ้โดนโดนโดน ถึงว่ามันบ่โดนปลาคอครับตัวนี้ อีใส่งามอยู่เด้อครับ โอ้ยมันสิบ่ได้ตัวแล้ว ใส่งามใส่งาม นี่ อย่างนั้นไปก่อนปลาคอบ่โด ขึ้นไล่ๆ บ่โดบ่ คอเราไป เดี๋ยวเพิ่งครับ โอ้น้ำหนักดีเลย ดอกมาจากข้างฟังครับแถวข้างฟัง โอ้ปลาคอปลาคอครับ โอ้ปลาคอตัวนี้ น่าจะมีโล่ครับปลาคอตัวนี้ โอ้ โอ้ยปลาคอตัวนี้ โล่ได้อยู่แล้วครับผมตัวเป็นโล่ครับตัวนี้ โอ้สุดยอด ยิงอยู่จนเมื่อย <laughs> 4-5 บาทแต่ผมว่าถือจักบาทเนาะ ตัวนี้นี่ย่านไปก่อนกับเพื่อหลายเติบ เขางอนอยู่เด้อ อู้มันแล้วครับผมปลาคอใส่นี่ธรรมดาธรรมดา ไม้งามขนาดนี้ครับนี่คุณนะ ปลาเขาดีครับปลาคอมีตมงาม ไปเก็บปลาก่อนครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับผมมาละหนึ่งแต้มครับโบเฟลเรามาเนี่ยโบแห้วแล้วโบแห้วแล้วไปเก็บปลากันครับผม ปลาดู ปลาดูครับ ใส่บ่ใหญ่ดอก สดก็ โดนบ่ ตัวปอก ตัวปอกหน่อย ยิงมือเดียวเลย ถือกับบุ โอ้ยว่าถือหรอกครับ ลงไปแล้ว อื้อรูฟังดิน ว่าถือว่าถือ ยิงว่าถนัดครับ ไปครับ ค่ำแล้วครับน้าๆ ไปครับน้าๆ ผมว่าสิพากลับได้เลยครับผม ค่ำแล้ว พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งปลากันหน่อย พากลับเลยครับผม เดี๋ยวมื้อหลังมาแต่เช้าครับ หาโอกาสเดี๋ยวมาใหม่ มาแต่เช้าครับ มาจอบแต่เช้าเลย มื้อนี้มาบ่ายๆ ครับผม มื้อนี้มาบ่ายๆ มีเวลาหน่อย ไป เดี๋ยวลงไปเบิ่งปลาข้างล่างหมดแล้วครับผม เดี๋ยวก็สิพากันกลับเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งปลากันครับพี่น้อง สุดยอดครับผม มันหมานครับ <laughs> หมานตัวเดียวครับมื้อนี้ หมานปลาค่อตัวเดียว ใส่นี่ก็ได้ต้มเลยแหละครับ แซ่บๆ ไปครับพี่น้อง คลิปนี้คงจะไว้ส่ำนี้แหล้วครับผม คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่นะครับเนาะ อาจจะมาหมายเก่านี่ครับ มาซ้ำหมายเก่านี่ ปลาเข้าดีอยู่ครับ หมานปลาค่อตัวเดียว ยิงบ่ถืก <laughs> ไปครับผม กลับบ้านกันครับ